สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ยังไม่ได้พบไม่ได้เจอที่ไหนนะคะ อร่อยกว่าที่คิดเลยนะคะ เย็นฉ่ำทั่วปากเลยนะคะ แล้วก็เวลากลืนลงไปปุ๊บแบบหืมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ อร่อยอร่อยกันอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ยังไม่ได้พบไม่ได้เจอที่ไหนนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่หน่อยคิดค้นขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็หน่อยจะมาแชร์ทั้งหมดนะคะสามสูตรเลยทีเดียวค่ะสามสูตรนะคะก็ก็คือเมนูร้อนแล้วก็เมนูเย็นแล้วก็เมนูปั่นค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นเอสเปรสโซ่มินท์มะนาวร้อนค่ะเนาะแล้วก็เมนูเย็นนะคะเป็นเอสเปรสโซ่มินท์มะนาวโซดาเย็นนะคะ แล้วก็เอสเปรสโซ่มินท์มะนาวปั่นนะคะอ่าหน่อยก็จะแชร์ทั้งสามสูตรเลยค่ะสำหรับสูตรเย็นแล้วก็สูตรปั่นนะคะ หน่อยจะแชร์เป็นขนาด สิบหก ออนซ์นะ ส่วนเมนูร้อนนะคะ ก็ใช้สำหรับแก้ว หก ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะไปทำตามกันได้ไหมเนาะโอเค เดี๋ยวหน่อยก็มาดูเลย กาแฟที่หน่อยใช้วันนี้ค่ะ จะเป็นกาแฟคั่วกลางเข้มค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะไซรัปนะคะมิ้นท์ของซินยอริต้าค่ะอ่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นไซรัปนะคะ มิตรผลค่ะ อืม แบบนี้เลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นมะนาวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากใช้เป็นมะนาวสดก็ได้นะคะ หรือว่าเลมอนก็ได้ค่ะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเมนูร้อนกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูร้อนของหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเอสเพรสโซ่มิ้นท์มะนาวนะคะ ร้อนเนาะ เดี๋ยวหน่อยขอไปทำตัวช็อตเอสเพรสโซ่ก่อนค่ะ หน่อยก็จะใช้กาแฟค่ะหนึ่งช็อตค่ะ น้ำกาแฟหนึ่งออนซ์ค่ะโอเค เดี๋ยวหน่อยไปทำเลยนะคะ ระหว่างที่เราทำน้ำกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมนะคะ ส่วนผสมต่างๆค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นเมนูร้อนนะคะ หน่อยก็จะเอาแก้วค่ะ ขนาดหกออนซ์นะคะ ตัวนี้ค่ะ มาใส่น้ำร้อนค่ะ แล้วก็มาตวงส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้เข้ากัน น้ำร้อนนะคะ หน่อยก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่สามออนซ์ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ตวงน้ำร้อนมาค่ะ สามออนซ์ แบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ประมาณสามออนซ์นะคะ แล้วเราก็มาตวงค่ะ เอ่อ ไซรัปมิ้นท์นะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครชอบมิ้นท์แบบเข้มๆค่ะ ใส่สองปั๊มได้ แต่ว่าหน่อยใส่แค่ปั๊มเดียวนะคะ ปึ๊บ แบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยไซรัปค่ะ ไซรัปหน่อยจะใส่แค่ ศูนย์จุดห้า ออนซ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากสลับกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบไซรัปมิ้นท์สองปั๊มค่ะ แต่ว่าไม่ใส่ไซรัปตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็จะไปเพิ่มความเข้มของมิ้นท์ค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะหน่อยทำแบบสูตรหวานปกตินะคะ เนาะ อ่า ใส่ลงไปเลย ตอนนี้นะคะก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นมิ้นท์แล้วก็ไซรัปนะคะ แล้วก็เรามาเพิ่มเติมค่ะ เป็นน้ำมะนาวนะคะเนาะน้ำมะนาวนะคะ หน่อยก็จะใส่อยู่ที่ประมาณสองปั๊มค่ะ ก็จะประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้า ออนซ์นั่นเองค่ะ อ่า หนึ่งปั๊มค่ะ สองปั๊มค่ะ คนๆๆๆให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะตามด้วยกาแฟของเรานะคะเนาะปึ๊บ อืม ถ้าเกิดว่าใครสกัดช็อตมานะคะ มันก็จะได้ความเป็นแบบครีมม่าลอยด้านบนนะคะเนาะนี่เลยค่ะ เมนูร้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูเย็นกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ มินท์มะนาวโซดานะคะจืบนี่เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่ความหวานมาก่อนนะคะ ก็จะใส่ไซรัปมิ้นท์ค่ะ ไซรัปมิ้นท์นะคะ หน่อยจะใช้อยู่ที่สองปั๊มค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ มะนาวค่ะ หน่อยก็จะใส่อยู่ที่สองปั๊มเหมือนกันค่ะนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะใส่ความหวานอยู่ที่หนึ่งออนซ์ค่ะ ใครไม่ชอบหวานนะคะ ให้เหลือครึ่งออนซ์ค่ะ หรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ โซดาค่ะ หน่อยจะใส่มาที่สามออนซ์ค่ะ อ่า ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำน้ำมิ้นท์มะนาวโซดานะคะ ไว้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ไปทำช็อตกาแฟได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ หน่อยทำช็อตกาแฟไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวหน่อยก็จะไปใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ น้ำกาแฟของหน่อยนะคะ สองช็อต สองออนซ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมา top ด้านบนได้เลยค่ะ นี่เลย สีสวยมากนะคะ ต้องบอกเลย เพื่อความ cool เติมน้ำแข็งเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสูตรแก้วที่สองนะคะ เป็นเอสเพรสโซ่ มินท์มะนาวโซดาเย็นนะคะเนาะอ่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นสูตรปั่นนะคะ เมนูปั่นค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่ส่วนผสมนะคะ มาในนี้ก่อนค่ะ หน่อยก็จะปั่นทั้งหมดนะคะมาก่อนค่ะเนาะแล้วก็ค่อยเอาช็อตน้ำกาแฟค่ะราดด้านบนนะคะอ่ะเมนูปั่นนะคะ หน่อยก็จะใส่ตัวไซรัปมิ้นท์ค่ะหนึ่งออนซ์นะคะ หรือว่าสี่ปั๊มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ตัวน้ำมะนาวนะคะ หน่อยก็จะใส่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือว่าสามปั๊มนั่นเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ตัวไซรัปนะคะของมิตรผลนะคะ หน่อยก็จะใส่มาทั้งหมดค่ะ หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เต็มแก้ว เติมน้ำเปล่านะคะ ให้ครบหกออนซ์ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมโถปั่นนะคะ ปั่นออกมาก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมา top หน้ากาแฟค่ะ หรือว่า top ช็อตกาแฟของเรานะคะ ปึ๊บ ใส่ลงไป ตัวน้ำแข็งนะคะ หน่อยก็จะใส่มาหนึ่งแก้วพอดีนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเต็มจนเกินไปค่ะ เวลาที่เรา top ช็อตกาแฟนะคะ เขาจะได้ไม่ล้นออกมาเนาะ อ่า ใส่ไปหนึ่งแก้วเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็เตรียมปั่นนะคะ เปิดค่ะ บวกสามสิบวิ แล้วก็หน่อยก็ปั่นที่ระดับสามนะคะ ปึ๊บค่ะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บ ชิม โอ้โห กลิ่นแบบสดชื่นมากนะคะ อ่า แล้วเราก็เอาน้ำกาแฟค่ะ top ด้านบนได้เลยนะคะ เนาะ นี่เลย ปิดฝาเสิร์ฟได้ ปึ๊บ ทั้งสองคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสามสูตรเลยนะคะ ถึงช่วงระยะเวลาที่รอคอยค่ะ เนาะ เราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทั้งสามสูตรนะคะ เขาจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง ไปชิมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมเมนูร้อนกันเลยนะคะ เมนูร้อนนะคะ ต้องบอกว่าหน่อยทิ้งมาสักระยะแล้วนะคะ ก็จะแบบอุ่นๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวหน่อยก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ อร่อยกว่าที่คิดเลยนะคะ ต้องบอกว่ากินเข้าไปเนี่ยค่ะ ด้วยความแบบมะนาวค่ะ แล้วก็บวกด้วยความหวานนะคะ เขาจะแบบมิกกันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความแบบมิ้นท์นะคะ ขึ้นค่ะ มันสดชื่นนะคะ แล้วก็บวกกับช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ เฮ้ย มันเข้ากันได้ดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูเย็นค่ะ บวกความสดชื่นด้วยแบบมะนาวนะคะ มีความมิ้นท์มะนาวโซดาค่ะ อยู่ด้านล่าง แต่ว่ามีช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ เข้มๆอยู่ด้านบนเนาะ ชิม มิ้นท์มะนาวโซดาด้านล่างก่อน อืม มิ้นท์มะนาวโซดาค่ะ ก็คือ basic ทั่วไปเลยค่ะ ก็มีความหอมนะคะ แต่ว่าไซรัปมิ้นท์ของเราค่ะ มันมีความแบบเย็นฉ่ำทั่วปากเลยนะคะ แล้วก็บวกกับความแบบทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะคะ มันพอดีกันค่ะ ไม่หวานจนมากจนเกินไป ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอคนนิดนึง อืม feel เดียวกับทานเมนูร้อนเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเมนูร้อนเขามีความแบบอุ่นๆเนาะ ชุ่มคอนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ มันมีความแบบสดชื่นค่ะ มีความซ่าๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเมนูปั่นกันค่ะ เมนูปั่นก็จะเป็นอีก feel หนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่ากินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามิ้นท์บวกกับน้ำแข็งที่เขาปั่นละเอียดอะค่ะ มันมีความเย็นแบบทั่วถึงกันทีเดียวเลยค่ะ เวลากลืนลงไปปุ๊บแบบหืมสดชื่นแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินแบบความเป็นมิ้นท์แบบซ่าๆ ความเป็นแบบมิ้นท์นะคะ เย็นๆนะคะ แนะนำเมนูปั่นค่ะ แล้วก็บวกกับช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ รับรองค่ะสดชื่นแน่นอน โอเคค่ะ ทั้งสามสูตรนะคะหากให้ทุกคนค่ะลองไปทำตามกันดูนะคะ หน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ อยากให้หน่อยมาแชร์เมนูอะไรค่ะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ